งานเนี้ยนะคะกะว่าจะหารายได้ได้เยอะเลยทีเดียวค่ะมีแต่คุณหญิงคุณนายทั้งนั้น
พอดีว่าลูกสาวพี่เนี่ยแกก็ไม่ค่อยประสีประสาสงสัยก็ต้องฝากให้สมรช่วยดูแลด้วย
ไม่ต้องห่วงค่ะอย่างนี้ต้องจะไปนะงานอย่างเงี้ยพลาดไม่ได้เลยเป็นโอกาสอันดีเลยนะคะ
อืม
ก็ อุ้ย มาแล้วโอ้ย สวยสวยจังเลยลูกอุ้ยไหนดูซิดูซิโอ้โห สวยจังเลย อืม
นี่เราจะไปไหนกันเหรอคะ
อ๋อ พอดีนาเพิ่งทราบข่าวนะจ๊ะว่าคุณนายลักษณาภรรยาท่านผู้ว่าพิเชษเนี่ยท่านมาทำงานการกุศลที่จังหวัดเรานาก็เลยว่าจะชวนคำแพงเนี่ยไปแนะนำตัวให้ท่านรู้จักไงจ๊ะ
นายลักษณา
ก็คุณนายผู้ว่าของจังหวัดที่หนูกับพ่อใหญ่กำลังจะย้ายไปอยู่ยังไงล่ะลูก พอดีท่านผ่านมาแถวนี้นะ แม่ก็คิดว่า หนูก็น่าจะไปแนะนำตัวไว้นะ
ไปกันเถอะจ้ะรีบไปเถอะเดี๋ยวจะไม่ทันนะเราต้องไปก่อนที่คุณนายจะมานะไป
ไปเถอะลูกเดี๋ยวแม่คอยอยู่ที่บ้านนะฝึกฝึกไว้ลูกนะ
จ้ะไปเร็วไป
ค่ะแม่
ไปเร็วแนะนำคุณหลักคุณนายหลายๆท่านเลยนะ นี่แหละที่จัดงานเลยจ้ะ บัตรสองใบค่ะ
ได้ค่ะ
บัตรสองใบใบละสองพันสองพันสี่ใบสี่พันจ้ะ สี่พัน สี่พันนะจ๊ะ